ตอนนี้พี่ซอนอยู่ที่บ่อปลาของผู้ใหญ่ตุ๊กนะครับ พี่ซอนกับผู้ใหญ่ตุ๊กนั้นก็เลี้ยงปลากันมีทั้งหมดก็สามบ่อสี่บ่อนะครับ ตอนนี้ หลายๆคนที่บอกว่าบางคนบอกว่าไม่ถูกโฉลกกับการเลี้ยงปลา ว่าเลี้ยงปลาแล้วไม่ขึ้น อันนั้นเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะครับ แต่สำหรับพี่ซอนและพี่ซอนเชื่อว่า โฉลกเราถูกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ สำคัญว่าถ้าเราทำเพื่ออยากจะรวยอย่างเดียว มีรายได้อย่างเดียว อาจจะไม่เพียงพอ จึงทำให้เกิดคำว่าไม่ถูกโฉลกขึ้นมา แต่ถ้าเราทำ เริ่มต้นที่เราทำด้วยความรัก ทำด้วยความรู้สึกว่าเราจะทำให้ดีที่สุด ผลผลิตที่จะเกิดขึ้นในตอนข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร อยู่ที่เราลงมือทำในวันนี้และวันข้างหน้าต่อไป เราทำด้วย จิตใจเอาใจทำลงไป มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราทำไปแล้วมีปัญหามีข้อติดขัดอะไร เราเข้าไปแก้ไข เราเข้าไปถึงปัญหาตรงนั้น ปัญหานั้นจะทำให้เราเกิดปัญญา แล้วเราก็จะได้รับผลผลิตที่เกิดขึ้นจากปัญหา ปัญหาทำให้เรามีแสงสว่างต่อไปว่าเราจะแก้ไขอย่างไร ตอนนี้เราเลี้ยงปลาเราได้ประมาณ หนึ่งแสน สองแสน เอ๊ะ แล้วเราจะทำอย่างไร ถึงจะทำให้ปลาของเราเจริญเติบโตแล้วได้ สามแสน สี่แสน ห้าแสน มันอยู่ที่ว่าเราใส่ใจลงไปกับสิ่งที่เราทำ เมื่อเราทำสิ่งใดแล้ว เราทำด้วยความตั้งใจใส่ใจ ลงไปในการกระทำนั้น ผลผลิตของเราก็จะได้ ฝากมาให้กับทุกคนทุกท่านครับ ไปกันเลย